อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีให้สำบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคน มายามเมืองป่าเห็ดอีกแล้ว เห็นแล้วจ้าดอกหนึ่งนี่ เห็นแล้วหนึ่งดอกนะจ๊ะดอกนี้ตั้งกล้องบ่ได้ อู้ ดอกนี้มาเฒ่าแท้ใส่ได้บ่ล่ะ โอ้ได้อยู่ เพิ่นแห้งซื่อๆพี่น้อง โอ้ หญ้าทางกล้อง มาเก็บตกเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะโอ้ยเน่าแล้ว เน่าแล้วนะคะมาเก็บตกมาเก็บตก ว่าแม่นมื้อนี้นัดกันไว้กับหมู่เด้ ว่าสิพากันไปเก็บเห็ดทางภูเพราะเห็ดทางภูอันอิหยังก็ละเห็ดละโงกออกคักคักว่าซั่นว่า ว่าที่นี่อั่นคนขับรถบัดติดธุระด่วน ก็เลยบ่ได้ไป อือ บ่ได้แต่งตัวแล้วแล้วข้อยก็เลยเออ ลองมาเลาะเบิ่งป่ายูคาเบิ่งหาเทื่อมันมีซั้นเดะ แต่ว่ามันก็บ่คักคือแต่เก่าแล้วจ้ะเพราะว่ามันเริ่มจาก ปลายๆแล้ว ดอกเริ่มอยากเฒ่าแล้วจ้ะ ได้แต่งตัวแล้วหั้นนะเออก็เลยมามาเลาะเบิ่งว่าถ้าเทื่อมันได้จักก้อยจักใด <laughs> ผู้มานำก็ย่างนำก้นต้อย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  อื้ออื้อบิดเอาโลด <laughs> ต้นเอี้ยง งามอยู่เดะ มื้อนั้นข้อยอั่นเอาต้นตูมๆมันจั่งซั้นล่ะไปกินกับอั่นแจ่วกับป่นมื้อนั้นแซ่บแซ่บ เว้ยดอกนี้เป็นตาสิตนแต่อยู่ทางคนย่างซ้ำ โอ้ยผู้นั้นก็เหยียบผู้นี้ก็เหยียบเด้นี่เนาะ แฮ่งดอกน้อยดอกจ่อย โอ้ย ฮ้อนบ่บาดนี้ผู้ใดบอกให้มานำ โอ้ย ว่าสิพอแล้วข้อยเห็นต้นนี้อวบๆ เอาอีกแล้วพี่น้อง ข้อยหลงมีดข้อยหลงไปวางไว้ไสน้อข้อยตัดต้นเอี้ยงต้นนั้นเดี๋ยวข้อยย่างเลาะกลับคืนไปเบิ่งก่อน ไสล่ะ ไปตัดอยู่แถวๆนี้ตัวเบิ่งหนึ่งหั่น โอ้ย ตัดแล้วแล้วหยุดกล้องแล้วลุกหิ้วกระต่าไปเลยวันนี้แหม หามีดซอยกันนะแฮม ระหว่างทางเราก็เจอเห็ดเราก็เอาเห็ดก่อนนะจ๊ะ มีดบ่เห็นก็เด็ดเอาโลด โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ว่างหันงึดหลาย ย่างมาเฮาก็มาพ้อเห็ด โอ้ ดอกนี้บักงามหนึ่งพี่น้อง พู้นน่ะ สุดยอดแห่งความงาม ตัดขาเห็ดแล้วว่าสิหลงวางมีดอีกซะล่ะ โอ้โธ่ เสียงลูกพี่เขาย่างกลับไปกลับมาอยู่ ลูกพี่แฮม เพื่อนร่วมเดินทางไปไหนไปกันนะจ๊ะ แล่นนำก้นนะพี่น้องเอ้ย อืม เอ้า โอ้ย เห็นบ่ ง่าไม้งัดขาดซ้ำ กำลังงึด แตกเบิดขนาดฝนตก อือ อื้อ คือดำคือมึนจั่งซี้น้อ ใช้ได้บ่น้อ มันไปบ้านใหม่แล้ว อืม อื้อ อื้อ ได้อยู่จ้า ใช้ได้อยู่เพิ่นแห้งแหม ฝนคือตกอยู่เนาะ เพิ่นคือแห้งแท้ฮึ หือ หือ ซุมขาของติง อันนี้พวมสิเกิด พวมสิเกิดใหม่ แต่อยากหัว กว่าสิหาหม้อง กว่าสิตั้งกล้องได้ หญ้ามันรกพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องตั้งไปตั้งมามันก็เดิ่งหน้าเดิ่งหลัง เห็ดก็พอมีให้เก็บไปเรื่อยเรื่อยอยู่จ้ะ เอาเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์ดึงหญ้าออกซะสวยงามเลย ขาดคือเก่า อุ้ยเนาะ ฝนก็ตกมาเรื่อยเรื่อยอยู่เดะ เห็ดคือแห้งคักแท้น้อ เจ้าว่า บ่ตัดดอกขออนุญาตเด็ดเอาโลดเด้อ แห้ง โอ้ยดอกขี้หลายๆก็ยังถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะว่าติ <laughs> เอ๊ะมันได้สตาร์ทกล้องแล้ว เมื่อวานคนเหลียวเห็นสองดอก ก็มีดอกเดียวดอกนึงไปทางใดบัดนี้ ใส่มือเจ้าว่าดอกเห็ดเอามือเจ้าแลมเห็นอยู่บ่เอา นี่เด้ ปีนท้องล่างงางอยู่นี่โอ้ย ขาดแล้ว พุ่นน่ะ สีเห็ดสีใบไม้อันเดียวกันนะโลดพี่น้องเพิ่นยังว่าอยู่ คันให้มาหาเห็ดนี่ย้านบ่ได้กินอยู่ได้ย้านเหยียบเห็ดมุนเบิดอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า มันสีเดียวกันกับใบตอง เบิ่งดอกนี้แหน่พี่น้อง อืม หืมขาขาดแล้วบ่ได้ตัดยากเลย ได้เวลาสมมาพาควร เมื่อนี้จากดอกจ้าบัดนี้ ได้แกงใหญ่เติบอยู่อืมดอกเห็ดกับดอกใหญ่ๆเพิ่งครึ่งพิงคิงคือเก่าเลยจ้ะ ตุ่นเอียงไปกินกับแจวพร้อมกับป่น ขอบคุณพี่น้องผู้สุผู้สุคนขอบคุณหลายๆปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด สิบเก้า ด้วยจ้ารักษาสุขภาพบ่สู่ผู้สุคน บ๊ายบาย